COREBALLX สวัสดีครับ COREBALLX ครับ สวัสดีในทุกช่องทางครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 กำลังจะเปิดฉากแล้วในสุดสัปดาห์นี้ มันไม่ใช่แป๊บเดียวดิ <laughs> แฟนๆ หลายคนบอกว่า โอ้ยคิดถึงฟุตบอล อยากดูบอลแล้วนะ ให้กลับมาเร็วๆนะ ลิเวอร์พูลล่ะ พร้อมหรือยังฟุตบอลกำลังจะมาฤดูกาลกำลังจะเริ่มแล้วนะฮะ โอ้โห เรายังมีปัญหาอยู่นะ เสียผู้เล่นไปแล้วก็ยังไม่ได้ใครมาแทน ขณะที่เชลซีนะทีมที่เราจะต้องไปเยือนเขาในนัดเปิดฤดูกาลแฟนเชลซีบอกว่าเฮ้ยพี่ผมยิ่งหนักกว่าพี่อีก ผมเสียตัวหลักไปเยอะ มีแต่ตัวใหม่ๆเข้ามา ยังไม่พร้อมครับ เอาละ ทีมที่ยังไม่พร้อม 2 ทีมต้องมาเจอกันในนัดเปิดฤดูกาล <laughs> แบบนี้สนุกแน่นอน อ่ะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง 5 สิ่งที่เราจะต้องจับตามอง และเราจะได้เห็นในเกมเปิดฤดูกาลของลิเวอร์พูลมีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะ5สิ่งนี้ให้จับตามองเลย เราเจอแน่นอนลิเวอร์พูลเนี่ยฮะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ได้อย่างน่าสนใจเนาะโอ้โหตัวยกระดับเรียกว่ามีมิติแน่นอน แต่สุดท้ายเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจกับการเสียผู้เล่นหลักไปพร้อมๆกัน ถ้าอยู่นะโอ้โหมันจะสนุกมากกว่านี้ พอเสียตัวหลักไปแล้วก็โอ้โหอย่างฟาบินโญตัวกลางรับนี่ตัวแทนก็ยังไม่มา ฤดูกาลจะเปิดแล้ว นักเตะยังไม่มาเพิ่มเลย อ๋ออะไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ว่าอ่ะ11 ตัวจริงจะเป็นยังไง ข้อที่ 1 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลที่มีกักโปเป็นมิดฟิลด์ผู้สื่อข่าวบอกเลย 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลนัดเปิดฤดูกาลไม่ต้องดูไกลดูนัดที่แล้วนะครับกับเกมกับดาร์มสตัด นะจะเป็นทรงนี้แหละโดยมีกักโปเป็นมิดฟิลด์ จะมีอาริซงเทรนต์โกนาเต้ฟานไดร็อบโบ แมกกาโซบอสไล กักโปดิอาซาร่าและโจตา นะฮะ ช่วงนี้ฮะ นอกจากกักโปจะเล่นมิดฟิลด์นะฤดูกาลที่แล้วเขาเล่นเป็น false nine ขึ้นขึ้นลงลงเชื่อมเกมนู่นนี่นั่นเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะตำแหน่งก็ประมาณมิดฟิลด์ประมาณนึง เอาความเข้าใจแล้วก็ความพร้อมก่อนนะครับ ระหว่างรอที่ เคอร์ติสกับเอเลียตนะยังไม่พร้อมเราก็จะได้เห็นกักโปในนัด ออกสตาร์ทนะครับและในเรื่องของหน้าเป้า ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับนะครับดิโอโกโจตา นิ่ง เข้าใจเกมและก็เฉียบขาดจริงๆแน่นอนกว่าจริงๆต้องยกให้โจตาชั่วโมงนี้ ส่วนดาวินแม้ว่าจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นไม่เป็นไรรอโอกาสซึ่งมันน่าจะเพิ่ม อาวุธที่หลากหลายในการเข้าทำแนวรุกไม่ห่วง ข้อที่2เนี่ย บทบาทของ แม็กกาลิสเตอร์ แม็กกาอเล็กซิสแม็กกาลิสเตอร์ผมก็พยายามเรียกแม็กกานะมันดูเท่ๆหน่อยนะฮะ แม็กกาเคยเล่นบทบาทนี้กับไบรตันหลายหน จุดเด่นที่ผมนั่งได้ดูมาบ้างเนี่ยก็คือ การออกบอลถ่ายบอลครองบอล ดูโดดเด่นนะ แล้วก็เล่นได้ดีในแนวลึก จุดเด่นการเข้า tackle การปั๊มบอลแย่งบอลค่อนข้าง เด็ดขาด นะครับมีจังหวะพลิกเกมที่สวยเช่น ยืนแทรกลายรับบอลตรงพลิกปั๊บเล่นพุ่งไปข้างหน้านี่เลยนี่คือสิ่งที่ผมชอบที่หวังจะได้จากผอ.แต่ไม่เคยได้ รับระหว่างลายรับปั๊บพลิกปุ๊บพุ่งไปข้างหน้าเลย นี่แหละ ได้เห็นแล้วแบบนี้โอ้โหแล้วการจ่ายบอลยิงไกลก็ได้ อันนี้โดดเด่น และการทำหน้าที่ตรงกลางเนี่ยคอย บิวอัพบอลด้วย ฝากมาแดนกลางขึ้นเลยดันขึ้นไปจ่ายนู่นจ่ายนี้ โอ้โหมันดูในสนามรู้สึกตำแหน่งนี้โดดเด่นมาก นะมี skill ในการขึ้นเกมค่อนข้างดีนะครับอยากเห็นครับ แล้วเขาคาดการณ์ว่านี่เป็นดีลที่ จะสร้างความคุ้มค่าให้กับคล็อปในแผนการเล่นได้หลากหลายคนหนึ่งเลยนะฮะ สำหรับ แมคคาลิสเตอร์ อ่ะข้อต่อไปข้อที่3แต่เป็นข้อที่ไม่ค่อยดีนะ high line ครับ high line มาอีกแล้วนะฮะ high line defense คือดันไลน์ตั้งรับเนี่ยสูง high line มาอีกแล้ว ก็เรียกว่า high line เปิดจุดบอดให้ชาวโลกได้เห็นกันอีกครั้งตั้งแต่ไกโฮ เป็นเรื่องธรรมดาครับในเมื่อแดนกลางยังไม่โอเค แนวรับก็ต้องดันสูงขึ้นไป high line เพื่อลดช่องว่างเพื่อให้มันแน่นตรงกลางแล้วมันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้คือพอไลน์สูงปั๊บก็อย่างที่เห็นโดนโต้กลับหลุดยาวไปทำใจครับแฟนๆบอลทั้งหลายเราจะได้เห็น high line แบบนี้และเราอาจจะได้เห็น ความเสียวไส้ <laughs> และอาจจะเสียประตูด้วยลักษณะแบบนี้จากการดัน line high line สูงๆแบบนี้ ทำใจไว้ทุกคนเกาะกันแน่นๆไว้นะครับได้เห็นแน่นอนดีไม่ดีอาจจะได้เห็นเกมแรกด้วยซ้ำไปแต่ไม่เป็นไรมันต้องเสี่ยงนะครับเราก็ต้องขอลองนะฮะเพื่อถ้าเกิดว่าเราทำได้ตามเกมที่เราวางไว้ มันก็จะได้เห็นการรุกเกมรุกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อที่4ผอ.กีฬายอร์ชไมเคิล ยอร์ชไมเคิล มีคนเห็นแกนั่งอยู่ใน box VIP box director เนี่ยปกติแกไม่ค่อยมาดูเกมอุ่นเครื่องนะแกมักจะมาดูเกมจริงแล้วเวลาแกทำงานแกก็จะไปทำตามทางของแกแกจะไม่ค่อยมาปรากฏตัวเท่าไหร่เอาง่ายๆแต่คราวนี้เขาบอกว่ามานั่งอยู่ใน box เหมือนว่ามาดูทีมไม่เห็นกับตาว่ามันมีปัญหาตรงไหน นะคือคาดการณ์ว่าแกคงมานั่งชั่งน้ำหนักนั่งดูว่ามันตรงไหนมันอาการมันหนักกว่ากันน่ะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือเซนเตอร์แบ็ก ทำไปทำมาผมว่าปัญหาในเกมรับมันน่าจะหนักพอสมควรทีเดียวนะดีไม่ดีอาจจะหนักกว่ามิดฟิลด์ก็ได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่2ตัวที่บอกไว้ข่าวออกมาชมาเคิลบอกว่า2ตัวมีโอกาสกำลังดีลอยู่นะอดใจรอนิดนึงเดี๋ยวมันจะแข่งขันเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียวในกลางเดือนสิงหาอีกแป๊บหนึ่งตลาดก็จะปิดแล้วนะครับรีบๆด้วยนะครับเราต้องรีบใช้งานเพราะว่ามันไม่พอเราก็แค่ลุ้นให้ชมัตเคิลอย่าแผ่วนะทำงานทำงาน <laughs> อย่าแผ่วนะครับ อ่ะเป็นข้อที่5เป็นข้อที่ผมว่าเฮ้ยดีชอบ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีก็คือลูกตั้งเตะโดยเฉพาะเอาลูกเตะมุมเลยชัดเจนเลยคือโซบอสไลเล่นลูกเตะมุม ปกติเราก็จะเห็นนะการเปิดลูกเตะมุมเทรนเปิดล็อบโบเปิดอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่สวยเหมือนอย่างที่ผ่านมาการเปิดลูกเตะมุมเปิดไปจุดกลางประตูก็จะขึ้นดวลโมงกันแม่นบ้างไม่แม่นบ้างเข้าหัวกองหลังเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นเขาตั้งรับได้ดีขนาดไหนเราเล่นลูก โจมตีได้ดีขนาดไหนแต่มันมีบางจังหวะจากลูกเตะมุมผมได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นลูกซ้อมที่แท็กติกที่ดีการเปิดของโซบอสไลไม่ได้เข้าไปมุ่นมั่วกันอยู่ในจุดที่มันคนเยอะแล้วมีแต่คนตัวสูงมันมีแต่การป้องกันที่ดีเลือกเล่นแผนแล้วก็มีความเข้าใจแท็กติกโซบอสไลหลุยส์ดิอาซออกมาดิออกไปจากการประกบมาเล่นแล้วก็ดิอาซก็จะกระจายแท็กติกนี้มีการเปลี่ยนบอลเปลี่ยนทางบอล ซึ่งมันสามารถที่จะสร้างสรรค์ส่งต่อพลิกบอลต่อเล่นต่อให้เพื่อนได้ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งแล้วเราก็ได้เห็นการเปิดลูกเตะมุม ได้ประตู เปิดไม่สวยอ่ะเปิดมันมาที่เสาแรก ต้องฉีกออกมาเพื่อมาเล่นบอล ผมว่าแบบนี้มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งดีกว่าโยนเข้าไปวัดดวงที่หน้าประตู ซึ่งมันก็ 50-50 อะนะแต่ถ้าเรามีแผนที่ดีแล้วเล่นกันอย่างเข้าใจแผนนี้ดีนะผมมองแล้วโซบอสไลกับดิอาสสองคนนี้คลิกกันอะไรการเล่นลูกตั้งเตะ และเราก็ได้ประตูจากลูกเตะมุมในการอุ่นเครื่องหลายประตู ดีมีพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเราเล่นลูกเตะมุมสไตล์แบบนี้เขาจับทางได้เรายังมีรูปแบบเดิมอยู่มันก็เพิ่มมิติของการเล่นลูกตั้งเตะอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจอันนี้ยังไม่รวมนะข้อที่6ถ้าเสริมไปได้ก็คือฟรีคิกอีกนะแต่ว่าเรายังไม่เห็นแบบฟรีคิก ที่ได้ผลรอมันได้ผลเดี๋ยวอาจจะเป็นข้อที่6ที่ทำให้เราจับตามอง อ่ะ5ข้อก่อน5ข้อโดยเฉพาะข้อที่5เนี่ยฟานไดเนี่ยเคย พูดถึงลูกเตะมุมเนี่ยเขาเคยกล่าวตอนทัวร์ที่สิงคโปร์ก็บอกว่าพวกเขาได้ทำงานอย่างหนักนะในการซ้อมลูกตั้งเตะโดยเฉพาะลูกเตะมุมแล้วมันก็ได้ผลในเกมอุ่นเครื่องก็หวังว่าจะสร้างมิติสร้างอะไรได้ดีขึ้นให้ลูกตั้งเตะให้ลูกเตะมุมโดยเฉพาะลูกเตะมุมซึ่งเราได้ลูกเตะมุมเยอะมากแต่ที่ผ่านมามันได้ประตูน้อยมาก คือได้เยอะมันควรจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช่ไหม ติดตามครับนี่คือ5สิ่งที่เราจะได้เห็นในเกมนัดเปิดฤดูกาลแน่นอนนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อะไรจะเกิด เราแน่แหละเป็นคนทำให้มันเกิด เมื่อก่อนมันจะมีคำคมอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไม่ใช่ อะไรจะเกิดมันคือสิ่งที่เราทำให้มันเกิด อย่ามองว่าเราไม่พร้อม ไม่รู้ว่าชั่วโมงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันท้าทาย และมันเป็นสิ่งที่มันทำให้เรารีดความสามารถ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ไม่รู้นะฮะว่าเกมนัดเปิดสนามมันจะเป็นยังไงแต่มันไม่มีเกมไหนที่ง่ายอยู่แล้วนัดเปิดฤดูกาล สำหรับผมนะการเจอทีมที่เราเคยเล่นที่เราคุ้นเคยในนัดเปิดฤดูกาลผมว่ามันดีกว่าเจอทีมที่เราไม่รู้จักทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะฮะ เรามักไปเป็นตัวที่เปิด ตัวเปิดอยู่ตลอด <laughs> ครั้งก่อนเราก็เจอ Norwich เราก็เจอทีเด็ดของปุกกี้ไป แล้วเราก็มาเปิดฤดูกาลกับ Leeds United โอ้โหเจอทีเด็ดของพลังหนุ่มแล้วก็สไตล์การเล่นที่โอ้โห ดูเดือดมากของ Leeds United ไม่แน่นะเจอทีมที่เราเคยเล่นและคุ้นเคยมันอาจจะเข้าทางเราก็ได้ใครจะรู้นะครับเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ที่แฟนเพจด้วยนะชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มนั่นแหละนะฮะ COREBALLX ครับเจอกันฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ